หนึ่งเคล็ดลับความสวยความงามมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันโมโคเซ่แบบนี้ค่ะที่เป็นทั้งครีมกันแดดที่เป็นทั้งคอนซีลเลอร์เป็นทั้งรองพื้นใช่ไหมแล้วก็เป็นครีมบำรุง
สำหรับคนที่โดนแดดนานๆเนี่ยก็จะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยไม่แดงนะคะจากแสงแดดได้ด้วยนะคะ
ไม่มันไม่เหนอะหนะเหมือนครีมกันแดดทั่วไปตามท้องตลาดที่ใส่ผสมน้ำมัน
ผิวมันนิ่มมากอ่ะมัน smooth มากอ่ะมันแบบหายไปเลยอ่ะ
ทำให้ผิวหน้าเราแลดูกระจ่างใสนะคะแล้วก็สดชื่นตลอดวัน
แล้วก็ใครที่ใช้แล้วติดอกติดใจอย่าลืมนะบอกต่อเพื่อนๆด้วยเพื่อนๆเนี่ยจะได้สวยๆเหมือนเรานะจ๊ะ
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับโมโคเซ่คอนซีลเลอร์ sunscreen ตัวนี้ค่ะ
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท โมโคเซ่ ดอท คอม
พี่จ๋าเดินหน้านิดนึง
ไปไหม ถามถึง
เดินหน้านิดนึง
เดินหน้านิดนึงค่ะ ไปนะ วันนี้นางมาร on air วันแรกค่ะได้ดูไหมคะ
ได้ดูครับได้ดูนิดนึง
เป็นไงบ้างคะ
ก่อนที่จะเดินทางมาที่นี่ ก็สนุกดีครับ
ค่ะแฟนๆว่าไงบ้างตามไอจีไอจีวันนี้
คือผมก็ลองลองเช็คกระแสโพสต์ดูใน ไอ จี คือก็ไม่น่าเชื่อว่าว่าคนจะดูเยอะมากนะครับ
ค่ะละคะละครเต็มตัว
ใช่ค่ะก็เรื่องแรกค่ะก็ แปลกสนุกยากแต่ว่าตื่นเต้นแล้วก็วันนี้ on air วันแรก ตื่นมาดูค่ะ
เห็นบูเชียววันนี้
ใช่ค่ะวันนี้นั่งดูอยู่ที่บ้านก็มีคุณแม่ดูด้วยค่ะแม่หันมาตกใจขนาดนั้นเลยเหรอ ค่ะ
ร่วมงานกับฟิล์มครั้งแรกด้วยเป็นไงบ้างคะการทำงานด้วยกัน
สนุกนะ
สนุก
แม้แต่ละครจะเป็นดราม่าก็ตาม
ตลกค่ะ
แต่ว่าเราเล่นกันฮาอยู่แล้ว
ฟิล์มชอบแกล้งคนอื่นชอบแกล้งให้แบบให้ขำค่ะ แล้วเขาจะเป็นคนที่แบบมีมุกอยู่ตลอดเวลาเขาจะไม่เขาจะไม่แคร์ว่าคนอื่นดราม่าอยู่ แต่ว่าคือสนุกมากแล้วก็เป็นคนที่แบบทำงานด้วยแล้วแบบสบายใจค่ะเพราะว่าเป็นคนแบบคือเขาทำเต็มที่อะค่ะ
พอ on air หายเหนื่อยไหมคะเพราะก่อนหน้านี้ก็เหมือนต้องเปลี่ยนนักแสดงกัน
ก็หายเหนื่อยครับหายเหนื่อยคือตอนแรกมันเหนื่อยตรงที่ว่า ไม่รู้ว่าชีวิตคนคนหนึ่งมันมันจะเครียดขนาดนั้นในบทนะครับคือว่าผมก็ไม่เคยเล่นดราม่าที่หนักขนาดนี้แต่พอได้เราได้มาดูก็เออมันก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปดีครับ
ตอนนี้ถ่ายกันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ยังอีกนิดนึง
ค่ะยังเหลืออีก
ครับ
แม้ว่าร่วมงานกันนี่ค่อนข้างเข้าขากันดีมันก็เลยมีกระแสมาว่ากิ๊กกันในกองหรือเปล่า
ครับ
ครับคือ
ก็ผมผมผมก็อยากจะกิ๊กกันนะครับ <laughs> แต่ว่าก็เราทำงานด้วยกันไปก่อนนะครับ
สนิทกันมานานแล้วจริงๆคนไม่ค่อยคนไม่ค่อยรู้จริงๆรู้จักกันมานานมากมาก
ใช่ใช่
มากไปแล้ว ค่ะ
พี่ฟิล์มพูดอย่างนี้กลัวพี่จุ้นเข้าใจผิดไหมคะว่าอยากจะกิ๊กอะไรอย่าง
อ๋อเขาคงรู้ผมพูดเล่นแหละครับอืมเพราะว่าผมก็ผมก็รู้สึกดีกับจ๋าเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันมานานแล้วอะไรเงี้ยครับคือเป็นเพื่อนกันนะครับอืมมานานแล้ว
พอถ้าเขาโสดจะเราจะมีโอกาสจะจีบไหมคะสนิท
อนาคตครับอนาคตครับ
มี if if cross ค่ะ
จริงๆสนิทกันขนาดไหนคะหมายความว่าสามารถคุยกันนอกรอบได้ชวนไปกินข้าวดูหนัง
จริงๆ คือมันสนิทกันมากตั้งแต่จ๋าทำจ๋าเป็น วี เจนะคะแล้วฟิล์มเป็นนักร้องก็เห็นเขามาตั้งแต่อัลบั้มแรกอะค่ะ
อืม
อือฮึ
เราคือเป็นเพื่อนกันรู้จักกันมานานมากจนแต่คนอาจจะไม่ค่อยรู้ค่ะ
อืม
อืม
มีการไปถ่ายรายการมีการไปอะไรมาก่อนมาก่อนหน้านี้คือนานแล้ว คือหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยทำไมมาเล่นเรื่องแรกสนิทกันจังจริงรู้จักกันอยู่แล้วค่ะ
ครับ
อืมอืมมีข่าวนี้ไปกลัวพี่กึ้งเข้าใจผิดไหมคะ
ไม่ค่ะ
อืมมีมีมาถามบ้างไหมคะ
ไม่ค่ะ
อืมของพี่ฟิล์มล่ะคะ
ครับ
ของสามีเข้าใจผิดไหมคะว่าเรา
ไม่มีเลยครับไม่มีให้เข้าใจผิดเลยครับทำแต่งานครับแต่จริงๆแล้วทุกคนรู้อยู่แล้วครับคือเราสนิทกันมานานมากแล้วครับเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
แล้วกลัวพี่กึ้งเขาจะเข้าใจผิดพี่ฟิล์มไหมเออ
ไม่กลัวเลยครับไม่กลัวเลยเขาก็รู้ว่าว่าว่าผมกับจ๋าเป็นเพื่อนกันนะครับ
อย่างนี้พวกฉาก love scene อะไรอย่างนี้จะมีเขินๆกันไหมคะ
ไม่นะไม่เพราะว่าด้วยความที่สนิทกันแล้วด้วยความที่เราเราก็เป็นนักเป็นนักแสดงที่เคารพบทอยู่แล้วอืมเราก็รู้ว่า limit ประมาณไหนครับ
อืมยืนยันว่าไม่มีอะไรในกอไผ่
ไม่มีครับไม่มีแน่นอนเป็นเพื่อนกัน
เห็น พี่จ๋าเพิ่งใส่ชุดว่ายน้ำไปทะเลมาไปกับคนของเราใช่ไหมคะอันนี้
เปล่าค่ะเปล่าค่ะไปทำงานค่ะ
อืมอืมพี่กึ้งไปด้วยไหมคะ
ค่ะ ไปทำงานค่ะ
โอ้อยากเห็นนะ
ชุดว่ายน้ำเออ
เอา
<laughs>
ถ่ายลงไอจีเลย
มันไม่ได้เห็นขนาดนั้น คือจริงๆแล้วอย่างเอ่อรูปที่จ๋าเลือกโพสต์มันจะไม่ใช่รูปที่แบบโชว์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ก็จะเป็นรูปแค่แบบเอาบรรยากาศแค่นั้นเอง
อืมอันนี้คือหนึ่งในงานที่เราไปทำใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่ใช่ค่ะอันนี้ถ่ายเล่นๆค่ะ
เออส่วนตัวอ๋อ รู้สึกช่วงนี้จะชุดว่ายน้ำบ่อยเหมือนกันพี่จ๋า
รักทะเลค่ะ รักเมืองไทย
เอออันนี้ผ่านสกรีนจากพี่กึ้งหรือยังคะ
ไม่ค่ะ ไม่ไม่จำเป็นค่ะ
เอาห่วงมีปิ๊งปิ๊งไหมอยากลงบ่อยนะห่วงอะไร
อืม
ไม่ค่ะ ไม่สวยดีค่ะ
อืมใครถ่ายให้คะลูก
ไม่บอกค่ะ
<laughs> เออยืนยันว่าตอนนี้สัมพันธ์เป็นไงบ้างคะกับพี่กึ้ง
เอ่อจ๋าก็ยังสบายๆเหมือนเดิมค่ะ ก็
อืม
ตอนนี้ไม่ไม่ได้มีอะไรแบบแปลกประหลาดค่ะ
อืมอืมยังเหมือนเดิมเนาะ
ก็สบายๆค่ะ
อืมโอเคไหมอ่าขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว